กราบเนี่ยแต่ตัวกับรายการไม่โก๊ะKori FushiNo ผมวันนี้จะมาสอนแต่งปืนให้ยิงนิ่งนะครับในเกม Roblox กันในเกมที่ชื่อว่า BlackHawk Rescue Mission 5 นะครับว่าวิธีการแต่งปืนให้ยิงนิ่งเนี่ยทำอย่างไรบ้างรู้ไปในไม่กี่นาทีไปรับชมกันเลยครับก่อนจะไปรับชมนะครับผมก็อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ช่องผมด้วยนะครับมันจะเป็นการทำให้ผมนั้นมีกำลังใจในการทำคลิปมากขึ้นเลยนะครับขอบคุณมากครับมาเริ่มกันเลยนะครับผมขั้นแรกเลยนะครับผมท่านผู้ชมจะต้องเลือกกล้องก่อนเลยนะครับผม นี่ คลิกตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นท่านผู้ชมจะต้องใช้กล้องตัวนี้นะครับ มันอยู่ลึกหน่อยนี่ตัวนี้เลยนะครับผม พอเลือกแล้วเนี่ยนะครับพยายามปรับ นะครับผมปรับความใกล้ความไกลของกล้องนะครับผม ให้มันเหมาะสมกับสายตาเรานะครับ นี่ผมจะปรับประมาณนี้นะครับกรึบนี่ให้ตรงตูดกล้องเนี่ยมันไป ให้มันตรงกับไอ้ที่ชักอะนะครับ นะ โอเค จากนั้นนะครับผมให้ท่านผู้ชมเนี่ยเลือกกริดนะครับผม ผมใช้กริดตัวนี้นะครับ นี่กรึบเรียบร้อย จากนั้นใช้ขาทรายนะครับผมรวมด้วยนะครับผมนี่อยู่ล่างสุดเลย BT10 นะครับผม โอเคกรึบไปเลยนะครับ ต่อมาใส่เก็บเสียงนะครับผม นี่ไปที่ Muzzle Device นะครับ จากนั้นก็เลือกไอตัว Muzzle ตัวนี้นี่นะครับผม Flat Tire FH นะครับ มันก็จะมีตัวบวกนี้ขึ้นมานะครับผม นะจากนั้นก็คลิกไปที่รูปตัวบวกนะครับทำตามเลยทำตามเลยนะครับผมสอนแบบละเอียดนะครับนี่ Silencer นะครับ อ้าวไม่ได้ซื้อตัวนี้ดีกว่าอ๋อลืมไปอันนี้มันเป็น ไอ้อะไรนะตัว Muzzle อีกตัวหนึ่งนะครับผมซึ่งผมไม่ได้ซื้อนะครับ เนี่ย จริงๆ Muzzle ตัวอื่นก็ได้นะ Muzzle ตัวอื่นก็ได้ ยังไงก็ได้นะครับผม แต่ผมไม่เคยเอามาลองเปรียบเทียบว่ามันเท่ากันไหมนะครับผมแต่มั่นใจเลยว่าอาจจะไม่เท่ากันแน่นอนนะครับผมโดยเฉพาะความนิ่งนะครับ โอเคพอใส่เก็บเสียงแล้วเนี่ยนะครับผม ก็ไปเริ่มทดสอบกันเลยนะครับ ไป นี่ FOB นะครับผม พาไปทดสอบเลยสดๆนะครับอุ้ย โอ้ย แบบไม่โหลดแบบไม่โหลดโอเคโหลดแล้ว ทดลองยิงก่อน เสียงไม่ออกไอ้เหี้ย เปิดเสียงกันนะ เอ้ยนั่นแหละมา สักครู่ ขออนุญาตเอา magazine ก่อนเพราะเราจะใช้เยอะๆนะครับผม ปับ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 ไปเลยนะครับมาทดสอบยิงเลยนะครับผม ก่อนจะยิงเนี่ยดูการเล็งกล้องก่อนโอเค ว่าตำแหน่งกล้องที่เราวางเนี่ยมันเหมาะสมไหมถ้าเหมาะสมแล้วก็โอเคนะครับผมมันไม่ใกล้เกินไปแล้วก็ไม่ไกลเกินไปนะ เวลาจัดกล้องเนี่ยนะครับมันมีผลนะครับผมอย่างที่ผมบอกนะครับผมส่วนใหญ่ผมจะจัดอยู่ในระดับนี้นะครับ <coughs> โอ้ยเสียงไม่ดีนะครับ มาทดสอบแรกเลยนะครับผม ทดสอบยิงตรงไหนดี เอาตรงนี้แล้วกันนะครับ อันนี้ซูมไกลนะครับผม นะข้อดีของกล้องตัวนี้นะครับผมสามารถซูมไกลซูมใกล้ได้นะครับผมเวลาซูมไกลเนี่ยมันจะยิงนะครับผมยิงนิ่งมากนะครับ โอ้ <laughs> คุมเมาส์ดีๆนะครับ มันจะดิ่งอย่างนี้ ประมาณนี้เลยนะครับผมถ้ารู้สึกยิงนิ่งไม่พอเนี่ยให้ไปปรับกล้องเอาก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะไปปรับอีกทีนึงนะครับให้มันใกล้อีกหน่อยนะครับผม ถามว่ามีผลไหมมีผลนะครับผมก็คือมันเป็นความขี้โกงอย่างหนึ่งนะครับ ปรับมูฟกันก็ปึ๊บปึ๊บ เข้าไปใกล้หน่อย ประมาณนี้นะครับ มันมีผลนะครับ คือความขี้โกงของกล้องเนี้ยมันก็ไอ้ตรงนี้แหละมันนิ่งนะครับผมเอาไปลองใช้แล้ว <laughs> และยิ่งนอนยิงนะไม่ต้องพูดถึงนี่ผมจะยืนยิงก่อนเลยนะครับผมนี่เห็นไหมมันใกล้มาหน่อยละ ประมาณนี้นะครับ มันจะนิ่งก็ต่อเมื่อยิงทีละนัดนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงขออนุญาตไปเอา magazine ก่อน เอา magazine เพิ่ม เพราะเราต้องยิงศาสตร์ <laughs> ศาสตร์จริงๆนะครับ มาต่อมาการนั่งยิงมั่ง นะยิงนั่งยิงนี่มันจะได้เปรียบนะครับผม การนั่งยิง เห็นไหม มันนิ่งนะครับถ้าเรานั่งยิงนะครับ แต่ยืนนะมันจะแอบคุมยากนิดหน่อยนะครับผมแต่พอเวลานั่งยิงปุ๊บเนี่ยโอ้ easy เลยนะครับเนี่ยเห็นไหม มันจะเกาะกลุ่มมากขึ้นนะครับ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องนอนยิงนะครับผมโคตรโกงนะครับ ผมจะนอนยิงไกลๆเลยนะครับ นอนยิงเนี่ยโคตรได้เปรียบ นะครับ ดู นะ ประมาณนี้เลยนะครับผม ค่อยๆยิงนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผมอ่ะ ตั้งขาซ้ายยิงมั่ง อันนี้โกงมาก เป็นไง โคตรโกงนะครับ นะครับประมาณนี้เลยนะครับผม ซูมยิงได้นะแต่ว่าการซูมยิงเนี่ยมันจะส่ายนะครับผมมันจะดีด นะดีดขึ้นนิดหน่อยนะครับ โอ้แนะนำให้ยิงทีละนัดนะ ยิงทีละนัดอะมันจะ นิ่งกว่านะครับ เว้นแต่จะมาใกล้ๆอะถ้ามาใกล้ๆนะอย่างเช่นศัตรูมันเข้ามาใกล้ๆอย่างเงี้ยยิงสาดไปเลย แต่ต้องคุมเมาส์ให้ได้นะเพราะว่ามันหนักมากนะครับผมคุมยากหน่อย เนี่ย นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปเริ่มทดสอบกันเลยนะครับผมจากสนามรบจริงๆเลยนะครับเอาละครับขอต้อนรับเข้าสู่สนามรบนะครับผมไปเดี๋ยวเราเริ่มทดสอบกันเลยนะครับ อย่าเพิ่งเห็นเดี๋ยวโอ้ย ขยันเห็นจริงๆนะครับ เดี๋ยว ตั้งขาซ้ายเลยพวกตัวไกลเนี่ย เรียบร้อย มา ปรับไปยิงทีละนัดหมดก่อนเดี๋ยวมันลั่นรัว เรียบร้อย easy ปืนก็ไม่ได้แย่นะครับปืนดีด้วย ยิง C7A2 ไม่ต้องพูดถึงนะ C7A2 นี่มันดีมากเลยนะครับผมเรื่องการนิ่งนะครับผมแล้วก็ damage ที่โคตรรัว นะครับ เอ้ยไม่ใช่ damage fire rate โทษ <laughs> สวัสดีครับฟู วันนี้เราจะมาเบียวทหารกัน นะครับ เฮ้ย go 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 <laughs> มาเช็คกัน เอ้ยไงอีกอะ อ๋อนี่ไง นี่ไง easy เลยทีนี้ การยิงอ่ะแนะนำให้ยิงหัวนะครับ มันจะ one shot one kill ไปเลยมันจะชัวร์กว่านะครับ เช็คนี่ยิง CQB นะครับผมในบ้านเนี่ย นะ close combat เนี่ย โคตรง่ายนะครับผม easy มาก ปรับเป็นรั้วก่อนปรับเป็นยิงรั้วก่อนโอเคเนี่ยเล็งงี้รอเลย <laughs> นะครับโคตรโกง เฮ้ย ยังจะเห็นอีกเหรอ เดี๋ยวเก็บตัวไปไหนก่อน เคลียร์ มีไหมไอตัวนอกเดี๋ยวค่อยมาเก็บทีหลังก่อนเพราะมองไม่เห็น เนี่ยเรียบร้อย นี่ไงเราหูยลูกซอง เนี่ยความโกงนะครับ นึกจะโผล่ก็โผล่นึกจะมาก็มาจริงๆเฮ้ย ขออนุญาตเก็บตัวนอกก่อน เรียบร้อย เก็บตัวส่องชาวบ้าน เรียบร้อย ผมใช้บ่อยนะไอ้กล้องเนี่ย <laughs> โคตรโกงโกงจริง นะครับนอนแคมป์ฟาร์มง่ายเลยนะครับ เวลาเล่นแบบ alert อะ บัดดี้จับ เรียบร้อย โอเคเคลียร์ ไปเลยพี่น้อง แนะนำสะเดาะดีกว่าเพราะว่าถ้าถีบไปเนี่ยมันยิงสวนมาเลยนะ รักแท้เพฮาเฟอร์ เดี๋ยวไประเบิดก่อน อ๋อภารกิจนี้ครั้งนี้มันให้ระเบิดว่ะปกติจะมียิงไอ VIP ด้วย นะถามว่าระเบิดทำไมเวลาเราทำ alert เนี่ยนะครับผมมันจะกำลังเสริมจะไม่มานะครับ ถ้าเราเก็บเป้าหมายถ้าเราเก็บไอ้กำจัดศัตรูที่แบบว่าที่มัน อะไรนะที่เป็นตัว VIP อ่ะ นะครับผมหรือระเบิดเสาอากาศเรดาร์เนี่ยนะครับผมมันจะเรียกกำลังเสริมไม่ได้นะครับผมแนะนำให้เก็บให้หมดนะครับ ระเบิดให้หมดเลยฆ่ามันให้หมดด้วยนะครับผมถ้าเป็น VIP นะครับ VIP นี่มันไม่ได้หมายความว่าตัวประกันนะมันหมายถึงศัตรูนะ แล้วศัตรูแม่งยังโหดเลยถือลูกซองลาคมๆนัดเดียวแตกอ่ะ โกงมากเจ็บมาก โอ้วันนี้ไม่มี easy เลย ถามว่าระเบิดมี damage ไหมมีนะครับผมวางปุ๊บถอยเลยหนีเลยผมเคยโดน damage มาแล้ว <laughs> โดนมาแล้วรอบนึง แล้วจำเลย โอ้ม easy ทีนี้ก็วิ่งป้อนเลยทีเนี้ย มาพี่น้อง เหลืออีกตัวนึงตัวเรดาร์นะครับผม เนี่ยตรงนี้ชอบมี ชอบโผล่ แน่น่ะว่าแล้ว เรียบร้อย เรียบร้อย ข้างหน้ามีอีกนะแต่ว่ายิงไม่ได้ กลัวเป็น hitbox โง่ๆยังไม่ confirm ยิงนะครับ มาเลยพี่น้อง มาเด้อมาเด้อแซ่บๆเด้อ เฮ้ย เรียบร้อย เฮ้ยไงวะ ชิบหายละ โอ้ยอันนี้มันน่าเกลียดไปเปล่าฮัลโหล คือมองทะลุเลยเหรอ มองทะลุเลยเหรอ บางทีก็น่าเกลียดไปนะบอทอะ เรียบร้อย stealth อยู่แต่เนี้ย บางทีก็น่าเกลียดไป มองทะลุเลย โอเค stealth อยู่ ไม่ได้แดกหรอก เฮ้ยไงอีก โคตรอเนกประสงค์ ว่ามา พลิกล็อกเลย เดี๋ยว เยี่ยม เอ้ย ขันจมูกจากหวัดให้ลูกหลับสบาย ทิฟฟี่แผงสีเขียว โอ้ ถีบประตูได้นะแต่ศัตรูมันรู้ไง ดีใส่แม็กเต็ม ฮะ โอ้ชิต เปิดตำแหน่งแล้ว นะครับ ไประเบิดเรดาร์กันเลยนะครับผมกันเรียกกำลังเสริมถ้าเรียกกำลังเสริมคือจบนะครับจบเลยชีวิต มาว่ามา ระเบิดเรดาร์ตัวนี้ปุ๊บโอเคมันเรียกกำลังเสริมไม่ได้แล้วนะครับดีมันให้ระเบิดนะครับผมไม่มีการกำจัด VIP ถ้ากำจัด VIP นี่โอ้โห ยากเลยทีนี้นะฮะห้ามทำ alert เลย นะครับ เอามืดละ เท่า เหลือภายในอาคาร นะครับ แป๊บเดียวมืดแล้ว คือ Black Hawk อะ อุ้ยระเบิดละ คือ Black Hawk มันแปลกอยู่ตรงที่แบบว่าแม่งเช้าแป๊บเดียวแต่มืดโคตรเร็วเลยแล้วเสือกมืดนานอีก ตลกไหมล่ะ เรียบร้อย night vision ทำงาน โอเคอยู่ตรงนี้หมด ไม่มีเอาไลน์เลยเหรอ โอเคอยู่ข้างในนี้ เรียบร้อย ก็ในหน้าต่างอีก น่าจะชั้น3แล้วก็ชั้นรักเธอเฮ้ย เอาอีกนะประเภทนี้กันนะ ไม่มีนะ โห CQB แม่งโคตรง่ายอ่ะบอกได้คำเดียว อ้าว ไม่ได้อยู่ในนี้ แล้วมันอยู่ใสอ่ะอยู่บนอาคารเปล่าวะ ชั้นบนอ่ะ น่าจะอยู่บน Steal Vehicle <laughs> รถขโมยรถทรัพยากร เอาเรื่อง น่าจะอยู่บน แต่ทำไมเราส่องแล้วไม่เจอ เอ้ย เอ้า <laughs> เฮ้ยบางทีก็หงุดหงิด หงุดหงิดหลายเลย เจอละ เรียบร้อย ไงอีก กว่าจะแก้ได้ โอ้โห มืดเลย แต่เวลาใส่ก็เบลออีกอะ แล้วถีบไม่ได้นะ ถ้าถีบปุ๊บมันยิงป้องเลยนะ ห้องนี้ โอเค ประมาณนี้เลยนะครับผม เอ๊ะ อีก6คน อ๋อ ก็จัดกระจายอะไรนักหน้าวะ ประมาณนี้เลยนะครับผม อ่ะ รีวิวเพียงแค่นี้นะผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ให้ผมถ้าเป็นเจ้าใหญ่ผมทำคลิปต่อแล้วก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ โอเค ทูบีกันดูเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมไลค์และ subscribe ด้วยเด้อ